อยากให้มาร์คพิทบูลลงผู้ว่า คือคุณอยากไม่ได้ คุณต้องช่วยกันรณรงค์ ผมก็อยากไม่ได้ ผมลงไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าประชาชนไม่ได้ต้องการ ถ้าประชาชนต้องการ ถึงเวลามีคนมาดึงผมไปลงแน่ ถ้ามันมีกระแส คนก็มาเอาผมไปลงแน่ แต่ถ้าคุณแค่เรียกร้องแค่คนสองคน การจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพต้องมีคะแนนอย่างน้อยหนึ่งล้านสองแสนเสียง จะเอาลำพังแค่เสียงเชียร์จากคนในนี้ไม่กี่คน ไม่มีประโยชน์ถ้าคุณอยากเห็นผมเป็นผู้ว่าคุณช่วยกันรณรงค์สิครับใช่ไหมครับ คุณอาจจะทำกลุ่มทำก้อนเห็นด้วยไหมถ้าอยากให้มาร์คพิทบูลมาเป็นผู้ว่าอย่าเลยวุฒิภาวะไม่มีนะครับ รำคาญ เป็นไปพักก่อนนะไปพักก่อนนะครับ bye bye <laughs> กูเห็นมึงกวนตีนหลายข้อความแล้วนะถ้าพวกเราช่วยกันรณรงค์ช่วยกันเนี่ยมันก็เกิดเป็นไปได้แล้วผมก็เออลงไปนะมีสิทธิ์ที่จะชนะผมก็ทำนะครับ แล้วผมก็จะทำแบบนี้ด้วยนะคุณจะมาบ่นไม่เลยที่หลังไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยแม่งไงฮะกูสาเลือกมึงมาทำไมมึงเอาความเดือดร้อนมาให้ ผมว่าเดือดร้อนทุกคนนะถ้าผมเป็นผู้ว่าจริงผมเชื่อแล้วครับถ้าผมเป็นผู้ว่าเดือดร้อนเยอะคนเดือดร้อนเยอะแต่นั่นคือเพื่ออนาคตอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องที่หมักหมมมาอย่างยาวนานจะต้องได้รับการแก้ไขจริงผมต้องเอาแบบนี้นะครับไม่งั้นประเทศเราตามไม่ทันก็หรอกประเทศอื่นเขาไปถึงไหนแล้วประเทศเรายังมานั่งเกรงใจเกรงใจมีข้อยกเว้นบางครั้งความต้องการของคนเพียงคนสองคนมันไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องเชื่อนะถ้าก้าวไกลบอกเฮ้ยมาร์ค มาลงให้หน่อยเว้ยไม่มีคน ผมก็ต้องเอ้ยถ้าผมลงต้องแบบนี้นะ พรรคต้องหนุนผมนะ ถึงเวลามันลอยแพก็ไม่ได้นะเว้ย แต่นโยบายก็แบบนี้เลยว่า Beautiful Bangkok แล้วกันนะ ใช่ครับทำไมอ่ะโตเกียวสวยได้อ่ะโอซาก้าสวยได้อ่ะใช่ไหมครับ เซี่ยงไฮ้สวยได้อ่ะทำไมแบงคอกก็สวยไม่ได้ยังไงอ่ะใช่ไหมครับ ก็แบบเขาทำนั่นแหละ เขาทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นนั่นแหละแต่ไม่มีข้อยกเว้นให้ใครทุกคนคือเท่าเทียม ผมว่าผมทำได้นะแต่ประชาชนต้องหนุนด้วยไม่ใช่ถึงเวลาแม่งไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาอะ เฮ้ยต่อไปนี้ทุกคนทุกบ้านห้ามเอาถังขยะมาตั้งนอกบ้านทุกคนต้องเอาขยะถังขยะเก็บไว้ในบ้านนะจะไม่ได้ถังขยะเหม็นเอาเหม็นมึงก็ต้องระวังดินั่นคือสิ่งแรกที่จะดัดสันดานว่ามึงจะต้องแยกขยะ เห็นไหมครับการเอาถังขยะไว้ในบ้านเนี่ยทุกคนจะต้องรู้แล้วว่าขยะไหนที่มันเหม็นจะต้องเก็บยังไง จะต้องไม่สร้างขยะที่มันเหม็น ใช่ไหมครับแต่วันนี้ถังขยะตั้งหน้าบ้านเดินผ่านถังขยะทีกูลมจะแดกดังนั้นการจะดัดสันดานคนไทยคือต้องเอาถังขยะไปไว้ในบ้านจะยกมาตั้งได้เฉพาะเวลาที่เขาจะมาเก็บนั่นคือช่วงเวลากลางคืนก่อนเข้านอนมาวางไว้หน้าบ้านกลางคืนรถมาเก็บตอนเช้ามึงต้องเก็บถังขยะมึงเข้าไป พอสายๆหน่อยกูจะมีรถอีกรอบนึงกลับมาถ้ามึงยังปล่อยถังขยะไว้หน้าบ้านตื่นสายกูเก็บถังขยะมึงไปเลยมึงต้องไปซื้อถังขยะใหม่ใช่ไหมครับแต่วันนี้นะ การแก้ปัญหาเรื่องขยะอันดับแรกคือต้องให้ประชาชนเก็บถังขยะไว้ในบ้านมึงจะได้ไม่เทเศษอาหารลงในกระดาษไม่เทกระป๋องขวดลงไปรวมกันฉะนั้นมึงต้องแยกนี่คือการฝึกสันดานนิสัยของคนไทยใหม่ เดี๋ยวนี้บางคนเลี้ยงหมาเก็บขี้หมาเสร็จผูกปากเสร็จโยนลงถังขยะบางคนเหี้ยกว่านั้นเลี้ยงหมาในบ้านเวลาจะขี้ปล่อยไปขี้นอกบ้าน นี่มันต้องรู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยต่างประเทศที่เขาทำสำเร็จเพราะอะไรลองคิดดีครับคุณดูแล้วคิดไว้ทำไมโตเกียวรถไม่ติดทำไมเซี่ยงไฮ้ประชากรมากกว่ากรุงเทพสองเท่าทำไมรถไม่ติดทำไมเขาไม่มีถังขยะอยู่นอกบ้านทำไมถนนเขาสะอาดแต่บ้านเราถังขยะแม่งแทบทุกเสาไฟฟ้าแต่สกปรกชิบหายทำไมถนนก็ดำตลอดเวลาทำไมถนนบ้านเราแม่งโคตรโสโครกทำไมฝนตกมาทำไมน้ำบนถนนแม่งไม่ใสเหมือนเขาวะ ทำไมต่างประเทศเราฝนตกน้ำบนถนนแม่งใสแจ๋วทำไมบ้านเราฝนตกทีน้ำบนถนนแม่งโคตรโสโครกวะเพราะอะไรวะเออใช่ไหมครับดังนั้นถ้าผมเป็นผู้ว่านะมึงเดือดร้อนทั่วหน้า เผลอๆสมัยเดียวแม่ง ลองเจี๊ยกนะครับคุณเห็นไหมคลองโอ่งอ่างครับชาวบ้านโวยวายพ่อค้าพ่อขายบอกเดือดร้อนแต่วันนี้เป็นครับ สวยงามไหมครับฉะนั้นต้องกล้าครับต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ใช่แม่งยกเว้นอลุ่มอล่วยอนุโลมไม่มีครับไม่มีอนุโลมขยะบ้านตัวเองเนี่ยยังต้องเอาไปรบกวนชาวบ้านอ่ะเอาไปตั้งนอกบ้านอ่ะดังนั้นต้องเปลี่ยนค่านิยมคนใหม่ ทุกคนต้องเหมือนกันหมดจะถังขยะตั้งนอกบ้านไม่ได้แล้วตอนนี้ดังนั้นจะทิ้งอะไรลงไปมึงก็ต้องนอนดมอยู่เดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับ นี่คือวิธีการคัดแยกขยะที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดในบ้านเราจะมีถังขยะสามสี่อย่างอันนี้เก็บกระดาษอันนี้ทิ้งเศษอาหารเผลอๆบางคนจะต้องซื้อนะครับเครื่องมือนะครับ หรือเป็นถังขยะชีวภาพ สำหรับไว้ทิ้งเศษอาหารโดยเฉพาะ แล้วก็ได้ปุ๋ยไว้ใส่ต้นไม้น้ำทรงน้ำเสียก็ต้องถูกบำบัดก่อน ไม่ใช่ปล่อยลงคลองทุกวันนี้คลองน้ำดำปีแม่งเหี้ยท่อระบายน้ำลงคลองเฉยเลยคนไทยไม่ต้องโดนดัดสันดานนะถ้าปล่อยทำสันดานแบบตามใจแบบไทยแท้แบบนี้ประเทศก็อยู่ขนาดนี้แหละครับค่อยๆแก้ดีกว่าไหมกันเนี่ยก็ค่อยๆแก้ไง เห็นไหมมันก็เป็นแบบนี้ไง ค่อยๆอย่างนั้นค่อยๆแกะทำไมไม่เอาทีเดียวให้มันจบจบกลัวแล้วสิเห็นไหมครับ เห็นไหม พอผมบอกผมจะเอาแบบนี้มาคนเริ่มปอดแล้วนะ กลัวแล้วใช่ไหมเพราะกลัวแล้วเฮ้ยแม่งกูจะซวย ท้ายสุดสันดานเห็นกับตัวก็ยังมีอยู่กับทุกคนไม่กล้าเสียสละนะครับเพราะกลัวลำบากกระถางต้นไม้นี่ผมไม่ให้ตั้งอยู่แล้วมึงอยากปลูกก็ปลูกในบ้านมึงดิตั้งบนหลังคากูก็ไม่ว่าแต่อย่าเสือกมาตั้งริมฟุตบาทคุณว่าจริงไหมคุณอยากปลูกต้นไม้แล้วก็มาตั้งอะไรบนถนนถ้าต้นไม้บนถนนต้องเป็นต้นไม้ของรัฐบาลเท่านั้นเป็นเป็นของรัฐที่รัฐจัดมาแต่ของชาวบ้านคุณไม่มีสิทธิ์ผมเชื่อแล้วสี่ปีแล้วผมไม่รู้ว่านะมึงให้กรุงเทพเปลี่ยนนะตากผ้าหน้าบ้านก็ไม่ได้จะมาตากอะไรหน้าบ้านนะครับอุจาดว่าต้องซื้อเครื่องอบผ้า ไม่งั้นมึงต่อเติมบ้านเต็มไปหมดไอสัตว์ไม่ที่ตากผ้าไม่มีอ่ะมึงต่อเติมจนแม่งไม่มีที่ตากผ้าแล้วมาตากหน้าบ้านอ่ะมึงว่ามันใช่หรือเปล่าวะบ้านเขาสร้างไว้ที่หลังบ้านไว้สำหรับที่ตากผ้ามึงต่อเติมแล้วเป็นครัว ปิดหมดเลยเหี้ยไม่มีที่ตากผ้ามาตากหน้าบ้านมึงว่ามันใช่หรือเปล่าเห็นแก่ตัวก็ต้องโดนแบบนี้ไอ้พวกเห็นแก่ตัวน่ะบ้านแม่งมีดีมึงต่อเติมเต็มไปหมดเลยเหี้ยไม่มีเลยท้ายสุดก็มาอาศัยถนนนะหมู่บ้านส่วนใหญ่นิติบุคคลดูแล โอ้หมู่บ้านส่วนใหญ่นิติบุคคลเก็บตังค์ไม่ได้หมู่บ้านผมยังเก็บตังค์ไม่ได้เลยวันนี้นิติบุคคลก็ตั้งไม่ได้คนบางคนก็เห็นแก่ตัว นะครับเขาเก็บกันแค่เดือนละสามร้อยแม่งยังไม่ยอมจ่ายเลยหน้าด้าน นั่นคุณไปจัดการเลยเนี่ยคุณไปรณรงค์เนี่ยครับช่วยกันทำป้ายเรียกร้องให้มากันผู้ว่า <laughs> เดี๋ยวก็แสมานะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคนมาแย่งกันนะ นะแย่งกันเชิญผมไปเป็นตัวแทนพรรคไม่ต้องห่วงนะเป็นผู้ว่าแก้ไขไม่ได้จุดนี้ทำไมจะไม่ได้ครับเรื่องอะไรที่แก้ไม่ได้กล้าพูดกล้าทำเปล่าพี่โดนด่าเลยด่าก็ด่าไปดิสนที่ไหนคุณว่าผมสนไหมล่ะคนด่าผมวันนี้ผมยังไม่สนเลย <laughs> ฮะ ผมโดนด่าเรื่องปกติอยู่แล้วอ่ะจะสนทำไมถ้าผมทำความดีผมอยากด่าก็ด่าไปใช่ไหมไอ้คนที่ด่าผมมันแสดงไม่ใช่คนดีนะครับอยากด่าก็ด่าไปเนี่ย ให้เขาได้ระบายบ้าง แม่งอยู่ว่ากูเอารถออกเลยครับเก็บต้นไม้ตามริมถนนก่อนเลยครับได้ต้นไม้ฟรีเพียบเลยใช่ไหมใครที่วางกระถางต้นไม้ริมถนนบนฟุตบาทถือว่าทิ้งแล้วตอนนั้นกทมจะรับไปดูแลให้ <laughs> เก็บไปเรียบเลยใช่ไหมมึงตั้งเก็บอีกนะเราได้ต้นไม้ฟรีๆครับถังขยะไม่เอาครับว่ากูได้ถังขยะฟรีใช่ไหมครับเออใช่ไหมครับ อ่านั้นคนแม่งโดนผมขโมยต้นไม้ไปแม่งโวยวายด่ามึงอยากด่าก็ด่าไปอย่างน้อยมึงก็ได้ระบายแต่กูได้ต้นไม้ฟรี <laughs> ใช่ไหม มันไม่กล้าทำแล้วมันกลัวเสียคะแนนไงผมไม่กลัวเสียคะแนนไงถ้าผมอยากผมทำมันก็ต้องตามใจกูบ้างไม่ใช่แม่งกลัวแต่เอาคะแนนทำเพื่อเอาคะแนนกูไม่ได้เอาคะแนนกูจะทำความดีเพื่อแผ่นดินทำไมต้องเอาคะแนนนะ นะ มันต้องเปลี่ยนความคิดแล้ววันนี้นะก็ผมเข้ามาทำอาสาเพื่ออะไรเพื่อทุกคนมีความสุขไม่ใช่เหรอผมไม่ได้ทำเพื่อคนใดคนหนึ่งนี่ผมเอาคนส่วนใหญ่ คนส่วนน้อยอย่าโวยวายมากนะจัดแม่งเลยมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยววันหนึ่งมันด่าผมพอมันดีมันก็เลิกด่าน่ะช่วงแรกมันโดนด่าอยู่แล้วนะครับประเทศนี้ มันกลัวที่คือการเปลี่ยนแปลงแต่ใครหน้าบางก็อย่ามาทำเนี่ยมึงอยากด่าด่าไปเดี๋ยวพอมึงเห็นผลงานมันก็ด่าไม่ออกอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะอยากเห็นผู้ว่าก็ไปช่วยกันรณรงค์แล้วนะแต่อย่ามารณรงค์ให้ตรงนี้ไม่มีประโยชน์ทำให้ผมเห็นเนี่ยโอ้โหไปไหนก็มีคนเรียกร้องมีคนขึ้นป้ายเลยนะอยากเห็นมาร์คเป็นผู้พิทบูลผู้ว่ากทมตรงนู้นขึ้นป้ายตรงนี้ขึ้นป้ายใหญ่เลยครับปรากฏว่ากระแสแม่งมานะผมเป็นผู้ว่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าวันนี้คุณเรียกร้องสองวันนี้ผมลงไปนะแพ้ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ได้คะแนนถึงหมื่นหรือเปล่านะนะเออวันนี้นะคุณอย่าเอาแต่เรียกร้องคุณอยากได้อะไรคุณต้องช่วยกันลงมือครับ ใช่ไหม มันต้องดัดนิสัยแล้ววันนี้ไม่ใช่อยากได้แล้วก็เรียกร้องเรียกร้องแต่ไม่ช่วยกันลงมือมันจะได้ยังไงนะครับต้องฝึกนิสัยคนไทยไงว่าคุณอยากได้อะไรเนี่ยผมจะนำให้ แต่คุณจะได้ตามที่คุณต้องการแต่คุณต้องช่วยกันลงมือไม่ใช่เรียกร้องอย่างเดียวนะครับนะสังคมเราเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยถนัดในการเรียกร้องวันนี้เด็กๆเนี่ยเขาลงมือทำเห็นไหมครับแต่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ยังเรียกร้องยังรออยู่นะรอเด็กทำให้นะครับแต่ที่เด็กๆเสียสละออกไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับแต่ในวันนี้นะถึงเวลาแล้วที่ประเทศเรานะครับจะต้องสร้างค่านิยมใหม่ อยากได้อะไรต้องช่วยกันทำไม่ใช่แหกปากเราไม่ใช่ลูกนกนะ หิวมาก็แหกปากเดี๋ยวแม่ก็ป้อนแม่ก็ป้อนนะไม่ใช่เป็นลูกเจี๊ยบก็ยังดีวะใช่ไหมแม่มันพาคุยเกี่ยหากินก็หากินเองลูกเจี๊ยบไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดูมันไม่ตายนะถ้าไม่มีศัตรูไปไม่มีแมวไปตะปบมันอ่ะ ใช่ไหมแต่ลูกนกเนี่ยไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดูในตายอย่างเดียวดังนั้นผมจะต้องทำให้สังคมไทยเป็นสังคมลูกเจี๊ยบไม่ใช่สังคมลูกนกวันนี้ประชาชนแหกปากไม่มีที่ตากข้าวกูกลัวตากแม่งบนถนนไอ้เหี้ยชิบหายผมมองไม่เห็นเลยว่ามึงมึงมีที่ปลูกข้าวมึงไม่มีที่ตากข้าวได้ไงวะ ฮะ มึงมีที่ปลูกข้าวแล้วมึงปลูกข้าวที่ไหนมึงปลูกที่ไหนก็ตากที่นั่นแหละไอ้ชิบหายมาตากบนถนนจริงเปล่า ผมไม่มองให้เป็นปัญหาเลยครับตากข้าวบนถนนนี่กูจะขับรถบดแม่งเลย รณรงค์ในโซเชียลผิดแบบไม่ผิด ทำได้ทุกอย่างนะครับงั้นผมมองเนี่ยคือการตากข้าวบนถนนนี่คือความเลวร้ายนะเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะมีปัญญาปลูกข้าวแต่ไม่มีปัญญาหาที่ตากข้าวไอ้เหี้ยงั้นอย่ามาอ้างกับกูนะ อย่ามาอ้างกับกูนะกูกวาดเลยนะกูรถกวาดเลยนะกูถือว่าข้าวที่บนถนนเป็นข้าวกูฟรีเอารถดูดเลยดูด ได้ข้าวไปขายอีกตากบนหลังคาบ้านก็ได้แต่ไม่มีที่ตาก <laughs> แต่อย่ามาตากบนถนนเพราะถนนเป็นของทุกคนไม่ใช่ของคุณคนเดียวไม่พอใจกูไม่ต้องเลือกกูนะนี่ไงกูไม่สนนี่ไงแต่บางคนไม่กล้าพูดเรื่องนี้เพราะกลัวเสียคะแนนเอาไปทำไมคะแนนเฮงซวยโอเคเนาะสมควรกับเวลาละงั้นขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้แล้วก็ฝากนะครับ ฟังแล้วคิดอย่าฟังแล้วเชื่อสวัสดีครับ